ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาอีกแล้วในวันที่ 13 เนาะ
ครับผม
13 กันยายน 2568 EP ที่ 81 แล้วเด้อพี่น้อง
ครับผม EP ที่ 81เนาะครับ
ครับก่อนอื่นขอบคุณก่อนเด้อ
ครับผม
แม่ลูก คลิปที่แล้วเนาะปิดเบิดสุดตัวแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
แม่ลูกไปหาคุณสุภาเด้อ
ครับผม
อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
เอาไอ้เฮ็ดข้อเคล็ดลักกันเด้อถึงเพิ่นมาจากจิไป มาจากต่างประเทศนะ
เพิ่นมากลับจากประเทศเนาะต่างประเทศ
ประเทศดูไบ
ครับผมเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ประเทศดูไบเพิ่นพ่อโตแล้วพี่น้องครับ
สหรัฐไอเอมิเรตส์นี่ละ
ครับผมเพิ่นเลยสิกลับมาเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮาเนาะ
แมน
นี่แหละพี่น้องครับ
เอา บัดนี้แม่สาวเด้อบัดนี้
ครับ
แม่สาวลูกสร้างอุดร
ครับผม
ไปหาแม่ท่องสอนเด้อ
ครับแม่
แม่ท่องสอนอยู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับผม
บัดนี้ ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
โอ้ยลูกเบิ่มพันล้านนั่นลูกเบิ่มพันล้านไปหาแม่ท่องสอน
ครับผม
อำเภอเพ็ญอุดร
ครับ
แล้วก็ลูกสร้างอุดรไปหาคุณพ่อบุญมีเด้อ
ครับผม
อำเภอสหสขันจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
เอาไปฮอดจอดถึงแล้วยังแต่แม่ลูกรอจัดส่ง
เอามื้อนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักรายการพ่อ
เอา เมื่อนี้มีนำเสนอ3รายการ
ครับผมมีอยู่3รายการเด้อพี่น้องเด้อ
จะตื่นจะท่วง
มีตาที่เด็ดพี่น้องครับ
เอาแม่บอกข่อยมาเปิดข่อยบ่มีโทรเปิด
ครับพ่อเอาสถานะเพิ่นเลยพ่อ
เอาขันค่ามากกว่ากะจิปัน
ครับผม
เอาควายแม่นี่ความสูงเพิ่น150แล้วพี่น้อง
ครับผม
บวกลบไปเนาะ
สูง150เด้อพี่น้องเด้อ
ป๊าดอยู่น้ำข่อย2 เดือนแล้วดินี่
ครับผมเป็นแม่บอกอยู่คอกเฮาเลยเนาะพ่อเนาะ
มัน
เป็นแม่บอกประจำครับผมอยู่ที่ฟาร์มเฮานี่แหละพี่น้องครับ
บุ้ยพุ่น เป็นไดหมู่เจ้าว่า
มันหาควายใหญ่บ่ได้หลายก็คือเอาแม่บอกเจ้าของนี่แหละเนาะ
ผู้ใดมาน้ำข่อยขอยก็เปิด
เอามาเปิดแบ่งพี่น้องไปเลยครับผมบัดนี้คุณน่ะ
พอ มัน ควายตัวนี้ได้ความสูง150บวกลบสถานะ เดี๋ยวนี้เพิ่นผสมข่อยผสมเองกับมือข่อยนี่ล่ะ แต่ว่าให้หมอเซิง
ผสมอยู่ที่ฟาร์มเลยพี่น้องเด้อสถานะก็คือผสมอยู่ที่ฟาร์มเฮาเลย
หมอผสม ผสมอยู่ที่คอเขาผสมกับคิงคอง
ครับ ผสมกับเจ้าคิงคอง
ได้34 วัน
พี่น้องครับ ได้เดือนกว่าเนาะพ่อเนาะได้
เดือนกว่าแล้ว เอ
34มื้อแล้วล่ะพี่น้องครับ
้ย
เอาถอยขนาดจังน้อยพ่อ
เอ้ยเดี๋ยวจับแล้วก็เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย พูดน่ะ พูดน่ะกล้วยใหญ่พี่น้องครับ
โอ้ยบู๊ย
พูดน่ะ ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกสร้างอุดรมีใบ
ครับผมตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดรนะพี่น้องเด้อ
ผสมกับชิงข้องไว้มูเจ้าไปรุ่นคันมูเจ้ามักมูเจ้ากับคอยกะจิปัน มาตาราคาได้เปิด89คะแนน
ครับผม 89,000 บาทว่าท่านพี่น้องครับเป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ
เอา มาเบิ้ง
นี่แหละพี่น้องครับแม่บอกประจำฟาร์มเลยพี่น้องครับตัวนี้
ประจำคอกข่อยคอกน้อยๆข่อยนี่ละบ่น้อยบ่ใหญ่
พี่น้องเอ้ยคุณ
พูดเบ้ยมูเจ้าย่ำรูปจะมาจับมองนี่ไหล
ครับ
มันเอ้ยมันเห็นบ่
<laughs>
มันสิคมมันคม
ดังนี่สันดังนี่คมพี่น้องครับดังนี่ตรงพี่น้องครับ
แม่น เอาเบิ้งท้ายก่อนก็ได้
ครับผมเอาจุงย่างขึ้นไปยาวๆเลยพ่อโอ้พี่น้องเอ้ยเดียกเด้อพี่น้องเด้อ
มา เดียกบ่แม่นคุ้ย
กล้วยเป็นเลยอยู่กับเพิ่น
บ่แม่นคุ้ยข่อยขาถกเด้อ
เดียกมันหลายพี่น้อง
พุ่นเดียกหลาย
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งถ่ายเบิ่งหางพี่น้องครับ
ฝนตก
ป๊าดพี่น้อง
เป็นไงมื้อเจ้าว่า
ถ่ายหาง
ว้า
เนี่ยเดียกกัดเพิ่นพี่น้องครับเพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยู่นิ่งปานใดเนาะ
เอาขันมาไก่ก็ไก่เอามาเบิ่งหน้าตา
นี่แหละพี่น้องครับ
ก็อยากตบบังหูเดียกแต่จังหวัดเนาะ
เนี่ย
ช่างเว้ย
พี่น้องครับ
มาเอาเบิ่งหน้าตาเด้อ
อุ้ยคุณนะ
เออพุ่นบูเฮ้ยพุ่น เอา
ป๊าดหน้าไหมพี่น้องครับหน้างามแห้งพี่น้องครับพ่อยืนข้างๆเพิ่นเลยพ่อคุณ
เฮ้ยพุ่น เอาเบิ่ง พุ่น
เจ้าพี่น้องครับคุณนะ ป๊าดเอาก้มหน้าลงจังน้อยพ่อ
พุ่น
เจ้าพี่น้องครับ
ไป คนบอกว่า
อุ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริง
แม่งามตา
แม่งามตาเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นข่อยเบิ่งยามใดมันมอนตาข่อยก็เลย ตั้งชื่อ
<laughs> เอาเบิ่งหน้าตาเลยพี่น้องครับ
เฮ้ย มาเบิ่งหน้าตาเนี่ยพี่น้องเอาตาแต้มบ่นั่น
เนี่ยพี่น้องครับ
ตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่น
ครับตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับ
เบิ่งเอิกบักข้าวโลดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยผลอ่องข้อพี่น้องครับผูกโบเด้อพี่น้องเด้อ
เอา โบลักสีขาว
เนี่ยที่สำคัญพี่น้องครับเบิ่งเอิกข้าวพี่น้องครับ
เบิ่งเอิก ปาด
แข้งขาบักใหญ่พี่น้องครับเนี่ยกีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้อง
เบิ่งเดียกว่า
เบิ่งพุ่นนะ
เดียกหลาย
เนี่ยที่สำคัญหน้าตา
เขาเปิดงามพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องครับ
แขวคู่ที่สอง เพิ่นอยู่กับข่อยได้ไอ้2
ขึ้น
เดือน
ครับผม
แขวคู่ที่สองเพิ่นนั่นข่อยเลยผสมเลย
โอ้
กำลังที่ขึ้นแต่ว่าท่านนี่สุดแขวคู่สอง
ครับบางช่วงไอ้ที่ว่าสิผสมไว้บางหันแขวคู่สองเพิ่นล้นเด้อพี่น้องเลยบ่ได้ผสม
แมน
ก็เลยเพิ่งได้ผสมมาบางไอ้ได้เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับตอนนี้
แมน
ผสมอยู่ที่ฟาร์มเลยพี่น้องครับ
เอา
แต่ว่าแขวคู่สองขึ้นบ่ทันสุดเด้อพี่น้องเด้อขึ้น
บ่ท่านได้สุดบ่ท่านได้เพียงกันบอกยังไง
ใกล้ครับผมใกล้สิเพียงแล้วล่ะพี่น้องครับก็
กล้วยตัวนี้นี่บ่หลุดดอก155
ล้นแล้วพี่น้อง อนาคตข้างหน้าเนาะพ่อเนาะ
ป๊าดเดียกแม่พี่น้องมันฝนตกเศร้าไหม
ขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขัดมากกับปันกัน
คุณนะ
กล้วยแม่นี่ความสูง150บวกลบเด้อสถานะเพิ่นผสมยุคข้อข่อยนี่ละ
ครับผม
กับคิงข้องได้34มื้อเด้อ
ครับผม
เปิดคะแนนไป89คะแนน
ครับผม 89,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แม่น ขันมากับพ่อใหญ่ไก่ก็โทรมา
ครับผมโทรมาถามประวัติเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
พ่อไก่เพิ่นสิบอกเด้อพี่น้องครับ
ใหญ่ถือกับดีบ่มีเด้อพี่น้อง
ครับผม
อยู่ในเฟซเห็นหมู่เจ้าเบิ่งโทรศัพท์หมู่เจ้าสิพ่อหูจัก
ครับ
ก็เจ้าคุ้ยแบบราคามันบ่แม่นราคาที่แท้จริงให้หมู่เจ้าหลอกโอนกินเงินมัดจำเด้อ
ครับผมก็เห็นหลายเนาะพ่อเนาะโพสต์ในกลุ่มกันก็หลายพี่น้องครับ
ให้ระมัดระวังดีๆพี่น้องเสียความรู้สึกเสียเงินเฮา
ครับผม
คุ้ยถือกับดีมันบ่มี
ครับผม
คันเป็นไปได้ทักแชท ก็ทักไลน์คันบ่มีแชทโอ้ยคันบ่มีเฟซก็เป็นไลน์
ครับ ครับผมกับวิดีโอคอลเบิ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ขอ วิดีโอคอลเบิ่ง
ครับผมว่าเพิ่นมีตัวตนจริงบ่พี่น้องครับมีหน้าคอกหน้าฟาร์มจริงบ่
แม่น ไอ้ข่อยเห็นบางเพจเนี่ยเขาเจ้าฮอดบัตรประชาชนให้ผู้ขายนั่นแต่ว่าไปเอาบัตรประชาชนผู้อื่น
ครับผม
มาสวม
ครับ
ให้หมู่เจ้าระวังดีๆนะพี่น้อง
ครับผม
เป็นไปได้ดิข้อวิไอ้ข้อเบิ่งควายเจ้าควายตัวเฮาสิซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาให้ระมัดระวัง
หรือว่าสะดวกกับไปที่หน้าฟาร์มเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นคันเ
ไปที่หน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นเลยพี่น้องครับ
ป็นไปได้มาเบิ่งตัวกิ่งเสียงกิ่งมาจับเบิ่งบ่ายเบิ่งมันหูว่าควายนั่น
ครับผม
เออ จับบายได้บ่ มาจูงเอิงทัดเบิ่งเด้อ
ครับผม
เอาซะละ
ครับผม เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม เอาครับผม มาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อ ตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อ เป็นสาวฟันน้ำนม
แม่สาวฟันน้ำนม
เพิ่นเป็นลูกสาวเก้าเจริญ มีใบเด้อพี่น้อง
ครับผม ลูกสาวของพ่อเก้าเจริญ
ถามหาหลายหลาย ควายน้อยหาของใช้เงินนี่ ข้อยก็เลยได้มาสองตัวอยู่ ตัวหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวก็คืออีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แม่น นี่มีสองตัวพี่น้องครับ
ลูกช้างกัน ลูกช้างก็ถามหลาย ลูกเบิ้มที่อัน ครับผม เอาไปแล้วก็ถามหลาย บัดนี้ข้อยเลยได้เก้าเจริญมาพี่น้อง
ครับผม
ให้เบิ่งประกอบการตัดสินใจนำเด้อ ความสูงเพิ่น 120 บวกลบไว้
120 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
สูงเพิ่นเนาะ
ข้อยก็สิเปิดเป็นยกคู่ใส่กันคือเก่า
ครับผม
คันผู้ใดสิยกคู่ก็ยกคู่ไป
ครับ
เออ คันผู้ใดสิใจ คันสิแบ่งสิแยกจังซี่ เฮาก็จังโทรหากันเนาะ
ครับผม จังโทรเข้ามาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เป็นลูกสาวเก้าเจริญ เบิ่งโลดพี่น้อง
อายุเพิ่นเท่าใดพ่อ
อายุเพิ่นนี่ ตัวนี้ 6 เดือนกว่า 7 เดือน
อายุได้ซ้ำได้ 7 เดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ขาดอยู่บ่กี่มื้อครับพี่น้องครับ
แม่นขาดบ่โดน
7 เดือน พ่อจัดท่า
ตามใบ เฮ้ย ควายตัวนี้หนังบูดีขนาดพี่น้อง
แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดรเลย
เกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อครับ
สูง 140 ขึ้นอยู่แล้วเด้อ
ครับผม ไอ้ซุ่มนี่ เกิดจากแม่ 140 กว่าเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นสายพัฒนา พี่น้อง ควายข่อยเอามาแต่ละตัวมันต้องเป็นสายพัฒนา
ครับผม
บ่แม่นควายเราเก่าตะพ่อตะแม่เฮา
ครับ
ข่อยตะกี้ก็เลี้ยงควาย 20 30 ตัวพุ้นล่ะ
ครับผม
ใหญ่บ่เป็น เพียงกันเบิดซุตัว
ครับผม นี่แหละ
ซุมื้อนี่เขาเจ้าเซิงมีแต่ผสมมีแต่ตัวดีๆ แล้ว
ครับพ่อ นี่แหละ เอาบัดนี้เบิ่งกับหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย มาปล่อยลอย
สีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
สีดอกเหล้าพี่น้อง ควายแม่นี่
ครับ เอาพ่อยืนทางข้างเพิ่นเลยครับ
มา เอา
พี่น้องครับเบิ่ง
มา เห็นบ่
พุ้นน่ะ เอาหน้าเพิ่นจักหน่อยนะพ่อ เออ พุ้นน่ะพี่น้องครับ
หน้าตางาม หน้าตาสวย
เขาเปิดดีพี่น้องครับ เขากลมป๊อกเลยพี่น้อง
สิเข้า 7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องนี่ ควายตัวนี้ หนังดี ควายหนังงามดี
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเนี่ย
ตาแต้ม แก้มเจ้ากระจ้ำน่ะ
ตาแต้ม
เอาไปเบิ่ง
พี่น้องครับ เบิ่งอ่องคอพี่น้องครับ
สีดอกเหล้า
โอ้ ผูกโบพี่น้องครับ แข้งขากีบเล็บดีเด้อพี่น้องเด้อ
ม้วนปานเหรียญบาท
ดีพี่น้องครับ เบิ่งนี่ล่ะ
เอาไปท่อมเอาพี่น้อง
อยากให้พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวจริงเพิ่นพี่น้องครับ
หาของใส่ เอาเบิ่งไทย เบิ่งไทยเด้อเนาะ มันแดดฮ้อนแล้ว ข่อยก็แดดฮ้อน เพราะข่อย
พี่น้องครับนี่ เบิ่งท้ายหาง
มา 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 เออ เออ สุด
พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เงาหางบักใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ท้ายหางดีครับผม นี่ก็คือบ่มีตำหนิดอกเนาะพ่อเนาะ
บ่ ตำหนิก็คือว่าคอกควายข่อยก็มีแต่ว่างามบ่งามเท่านั้น งามเพิ่นงามโต ข่อยสิเว้าบ่เซาดอกพี่น้อง
งามเพิ่นงามโตเนาะครับเนาะ
แม่น คนเฮางามบ่คือกัน มักบ่คือกัน
ครับ คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะพี่น้องครับ มักไผมักมัน
แม่นข่อยสิย่องปานใด หมู่เจ้าก็ว่า โอ้ย ก็พอส่ำนั่นล่ะ ก็อย่าว่า
<laughs>
เอา
เนี่ยพี่น้องครับ
เอาควายแม่นี่เด้อ เพิ่นเป็นลูกสาวเก้าเจริญ มีใบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ความสูงเพิ่น 120 บวกลบเนาะ
ครับ
7 เดือนแล้วล่ะนี่ อีกบ่จักกี่มื้อนี่
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้ก็สิร่วมกันกับตัวที่สอง
ครับผม ครับ
เพราะว่ายกคู่ใส่กันมาคือกัน
พ่อคู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อนี่
39.5
ตัวคู่เพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตัวคู่เพิ่นเฮาสิเบิ่งเทื่อต่อไปพี่น้องครับ
ส่ำหน่วยไข่
นี่ก็คือ 39,500 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นราคาเปิดคู่นี่เนาะครับเนาะ
39.5 คะแนน
39,500 ครับผม ราคาแยกนี่เฮาโทรมาหลังไมค์เด้อพี่น้องเด้อ
ได้กัน
โทรเข้ามาสอบถามกันอีกเทื่อนึงครับผม
คันยกคู่จั่งซี้มันก็สิมีราคาพิเศษ คือเฮาซื้อยาสีฟันนี่แหละพี่น้อง
ครับผม
<laughs> เอา จัดละ
คู่เพิ่นเลยพี่น้องครับบัดนี้
ครับ
เอาครับผม มาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อ ตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
ครับ ควายน้อยแม่นี่เป็นสาวฟันน้ำนมคือเก่าเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวเพชรลำโขงที่บัดนี่ มีใบคือกัน
สาวของพ่อเพชรลำโขงเนาะครับ
อายุ 5 สิเข้า 6 คือกันนี่ก็ได้
5 เดือนกว่าสิเข้า 6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เป็นคู่กันเนาะพ่อเนาะ กับตัวทางหลังพี่น้อง
ความสูงเพิ่น 16 ร้อยไอ้ 16
ครับ
บวกลบ
สูง 116 เซนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
116 ครับผม ควายน้อยอยู่ในเกณฑ์นี่ก็คือ 115 ถึง 120 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพราะว่าเป็นแม่สาวน้อยเนาะครับเนาะ
ไปคู่กันพี่น้อง
โอ้ย
หน้าทางดังคมลูกเพชรลำโขงมีใบ
ครับผม แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางใดพ่อตัว
สายเพชรอุดรคือกัน
ครับผม เกิดจากแม่สายเพชรอุดรนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ลำยาวเนาะพ่อเนาะ
ยาวยาวยาว
ตัวนี้ได้ยาวพี่น้องครับ เนี่ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย
หมู่ข่อยสนตะพายได้ 3 มื้อ
นี่
แต่ว่ากำลังหัดถกเสียกเป็นแล้ว
ครับผม นี่ก็คือตัวนี้ก็คือเพิ่นสนตะพายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น หมู่ข่อยสนเอง บ่มีเลือดพอหยด โอ้ย
จับบ่ายได้พี่น้องครับ
แม่นสนตะพาย
นี่พี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ พ่อยืนข้างๆเพิ่นเลยครับ พุ้น
เอ้ย พุ้นกล้อง
พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น
หน้าสวยขนาดพี่น้องหน้าทางดังคม
ครับ หน้าพุ้นน่ะ หน้าตาสวยครับผม หัวหมอทอง
หัวหมอทอง
นี่พี่น้องครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์มีชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ
มี มันเตือนกล้องเจ้า
เบิ่งช่วงอกบักพร้าวพี่น้องครับ อกบักพร้าวใหญ่
เพิ่นเบิ่งแน่ลูก
เล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น กำลังเป็น
ที่สำคัญหน้าตางามอีหลีพี่น้องครับ
งามงาม
นี่หน้าตาหน้าเขาออกดีพี่น้องครับ นี่เป็นควายสีดอกเหล้าคือกันพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นงามงาม
พี่น้อง
อันนี้งามโตดิ บ่แม่นงามเพิ่น
นี่พี่น้องครับ เบิ่ง
เอาเบิ่ง เบิ่ง
พี่น้องครับบัดนี้ เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งช่วงท้ายพี่น้องครับ นี่
ยอด
ท้ายใหญ่ๆ พี่น้องครับ เนี่ย
ยอดดีหลาย ยอด ยอด
แต่ว่าก็จับบ่ายได้เนาะพ่อเนาะ
จับบ่ายได้ เพิ่นยังตื่นซื่อๆ ดีแล้วเพิ่นบ่ายได้ซ้ำนี่
ตื่นกล้องเด้อพี่น้อง ตื่นกล้องกับผมผู้เพิ่นถ่ายพี่ละเนาะพี่น้องครับ
แม่นแม่น
เนี่ย
เจ้ามันใส่เสื้อแดงมันเลยตื่นธรรมดา
เอาพ่อเอาหนามาหากันเลยครับ บัดนี้เอา
เออ อ่ะ ล่ะ
เนี่ยเป็นคู่พี่น้องครับ เนี่ย
นะ
เนี่ยเบิ่งใส่กันได้พี่น้องครับเนี่ย
นั่นเห็นนะ
นี่แหละพี่น้องครับ
เห็นบ่
ครับพ่อ เอา
เอาไปย่างนำก้น
เอาตัวรายละเอียดอีกนะพ่อ
เอาควายแม่นี่เด้อ ความสูง 116 เซน
ครับผม
ตัวนี้ความสูง 120
ครับ
เอา เปิดคะแนนไว้ 39.5 คะแนนเด้อ
ครับผม นี่แหละพี่น้องครับ
ตำรวจไข่บ่แม่นเจ้าว่า
เป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้องครับ
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็มีราคาแยกให้พี่น้องคือเก่า หรือว่าสิยกคู่เนาะ
ไปนำกัน ไปนำกันเป็นตาเลี้ยงขนาด พี่น้อง ควายคู่นี่ก็ได้ เออ แนะนำเลยล่ะไป
เนี่ย
พอวอแพ้แว่อยู่นี่
เบิ่งเอาพี่น้องครับ
ตัวนั้นกำลังสิเป็นเชือก ตัวนี้เป็นเชือกแล้ว
ก็คือเอาตัวหนึ่งพาไป ก็ไปนำก้นแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวหนึ่งพาเพิ่นไป ตัวหนึ่งก็ไปนำก้นเลยพี่น้องครับ
เออ นั่น เห็นบ่
พ่อจูงเพิ่นขึ้นไปอีกหน่อยครับ เออ
นั่นไง มา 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 เออ ขึ้นมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา เออ นั่น เห็นบ่
เบิ่งเอาพี่น้องครับ
ค่อยๆ ค่อยๆ เบิ่งไป เออ
พี่น้องเด้อ
นั่น เห็นบ่
นี่แหละครับผม เอา พ่อฝากได้ให้พี่น้องไว้ได้พ่อ
เอามาทางพี้ดิ หมุนมาทางพี้แบบนี้
ครับผม
เอาฝากช่องใบบุญชาแนลนี่เด้อ กดติดตามหมู่ข่อยไว้ คอกควายพ่อใหญ่ไก่คือเก่า
ครับผม
เออ ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพมันหลายเดี๋ยวนี้
ครับ
เออ ทักเฟซทักไลน์คือข่อยเว้าบ่เซาอะละ
ครับผม
แล้วก็คอเบิ่งโตจริงควายเด้อพี่น้อง เสียเงินบ่แล้ว เสียความรู้สึกอีก มันก็บ่ดี
นี่
เออ เดี๋ยวนี้มันหากินหลายอย่าง
เนี่ยพ่อถอยไปยืนข้างๆเพิ่นเลยครับ บัดนี้ เออ นี่แหละพี่น้อง
เอาขอบคุณในทุกการติดตามเด้อ
ครับผม
เออ คุณแม่ทั้งจังหวัดอุดร แล้วก็สหัสขันธ์ แล้วก็ขอนแก่น
ครับผม
ไปโตละจังหวัดจังหวัดไป
ครับผม
เอาค้ำๆ คูณๆ ค้ำหน้าคูณหลังเนาะ
ครับผม
เอา
เอา ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สนใจตัวใดพี่น้องโทรมาสอบถามได้เด้อครับ
ครับ
เอา ก็ขอกล่าวคำว่า
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ